หมี่คลุกก็ขายออนไลน์ได้ไม่น่าเชื่อเลยและอร่อยเครื่องแน่นด้วยอันนี้คือหมี่คลุกที่พูดถึงนี้นะคะ
อืม
นึกถึงตอนเด็กๆเลยอาจจะขายอยู่หน้าประตูโรงเรียน
อ่า
เออ
มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะเนาะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่อะ
ใช่ใช่ แล้วบางเจ้าคลุกสีแดงแต่อันนี้คลุกซีอิ๊วหวานนะคะ
ใช่
<laughs> เป็นหมี่คลุกปรุงสดใหม่ใส่น้ำซอสสูตรเด็ด
อุ๊ยฉันชอบไม่นี่จังเลยเนี่ยฮือก้วยเนี่ยอันเนี้ย
อืมเครื่องเครื่องแน่นๆเลยนะมีหือกล้วยอย่างที่พี่เอบอกมีหมูหมักมีกากหมูเจียวมีกุ้งแห้งความเด็ดอยู่ตรงกากหมูเจียวนี่แหละคุณเอ้ย
ปลาเส้น อืมขอเพิ่มไหม
นี่คอลลาเจนทั้งนั้นนะคะกล่องหนึ่งเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยพูนๆเนี่ยให้ทายอ่ะพี่เอกี่บาท
ยี่สิบถึงไหม
เดี๋ยวสิเขาเครื่องแน่นขนาดนี้ให้เขาหน่อยเหอะห้าสิบละกัน <laughs> เมนูของดีของครัวร้านนี้
เพื่อจะต่อได้เพื่อจะต่อได้อีก
อ๋อเธอจะไปต่อเขาเหรอสองกล่องเท่าไหร่สองกล่องเก้าสิบ
แม่ค้าคงมองตาเขียวเลยไปไปกินที่อื่น
เออดูเครื่องของฉันก่อน
ฉันดูเออดูคนฉันก่อนพูดไม่คิด
เธอกล้าต่อเหรออะไรอย่างนี้นะเอออ่ะ
อืม ให้ให้จริงๆแม่ให้
เจ้าของค่ะคุณพิทยาโรจนทรัพย์เล่าให้ฟังคือจริงๆแล้วก็เป็นพ่อครัวนี่แหละแต่อยากหารายได้เสริมไงเป็นการเปิดครัวอยู่ในบ้านเลยก็ปรุงตามสูตรที่คิดเองฉันชอบกินแบบเนี้ย
อืม
มีอะไรป่ะไม่เคยเห็นใช่ไหมฉันชอบอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออหมี่คลุกที่ทำเข้มข้นค่ะรสจะเผ็ดเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
อืม
ช่วงแรกๆขายได้วันละยี่สิบกล่องเลยนะแต่เคยขายได้สูงสุดนะโอ้โหทำกันเป็นมือระวิงเลยค่ะเป็นร้อยกล่องเลยนะคะเดี๋ยวฟังเจ้าของร้านเลยค่ะ
รสชาติอ่ะจะแบบว่าเข้มข้นมีปนเผ็ดคือถ้าเป็น
ค่ะ
เด็กเล็กอ่ะเราถ้าจะมีทานเราก็จะปรุงให้ให้ให้ใหม่
ให้แยกเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ถ้าตอนนี้เราเป็นมาตรฐานของเราสูตรน้ำเนี่ยน้ำซอสเนี่ยของหมี่คลุกอ่ะให้มันได้ระดับ
ค่ะ
ปานกลางใครกินเผ็ดมากเผ็ดเผ็ดน้อยอะไรเนี่ยทานได้ทานได้ก็คือให้มันอยู่มาตรฐาน
ก็คือทานได้อ๋อ
อันนี้เมนูไฮไลท์แต่ว่าอันนี้ที่อยู่ตรงหน้าก็ไฮไลท์เช่นกันชื่อนี่หืม ข้าวผัดไข่สะบัดยังไงคะเวลาทำต้องสะบัดไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สะบัดสะบัดสะบัด
เออสะบัดไข่นะคะอันนี้ผัดไทยกุ้งสดค่ะเดี๋ยวก่อนพี่เอข้าวผัดไข่สะบัดตลกตรงไหน
ไม่รู้ไม่ได้ตลกหรอกทุกคนยิ้มบอกกันหมดเลย
เออ
ยิ้มพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
คิดดีไม่ได้เลยนะ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมเมนูก็น่าสนใจความอร่อยก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นอยากชิมอ่ะแจ้งพิกัดสักนิดนึงนะคะอยู่ตรงหมู่บ้านเศรษฐศิริอ่อนนุชศรีนครินทร์ประเวศกรุงเทพนี่เองนะคะ
อืม
ครัวเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึงสองทุ่มแต่อย่างที่บอกเขาขายออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอุดหนุนอยากชิมไปติดต่อ เฟซบุ๊ก ของเขาได้เลยครัวดาวคาวหวานสาขาสอง
อืม
วันนี้นอกจากความอร่อยนำมาเป็นไอเดียแล้วเนี่ย ออนไลน์ก็ขายอาหารได้
ได้ครับ
เอ อ
อย่าขี้เกียจโพสต์นะครับร้านค้าร้านขายดูว่าเป็นไอเดียนะครับโพสต์ลงไปถ่ายรูปลงไป
ค่ะ อืม
บางทีเขามาตามรอยแบบนี้นะครับเมื่อกี้เห็นลูกชิ้นน่ะ
อืม
นึกถึงลูกชิ้นเชฟอ้อยอ่ะ
ยังไง
เชฟอ้อยอ่ะเดี๋ยวต้องมานะ
มาไหมมา
เออเดี๋ยวขอให้มาหน่อยเถอะนาง
อืม
จริงๆเมื่อวานไปเจอน่าน่ากินมากเลย
อร่อยเนาะ ค่ะ
แล้วให้แบบแน่นๆอย่างเงี้ยนางก็ให้เต็มถุงเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าระวังหน่อยนะตอนเนี้ย
ยังไง
ฝีปากนางดีมาก
อย่าไปแซวนะ
น่ารักน่ารักมากเชฟอ้อยนะครับ
<laughs> อ่า
น่ารักมากก๋วยจั๊บป้าสาวแกจะไม่ยอมแก่เลยเพราะว่า
เออสาวตลอดเวลา
แกชื่อดีดีใช่ก๋วยจั๊บป้าสาวฮะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับคุณเป็นร้านริมทางแบบนี้นะชัญญาหนูหนูดูดิเห็นป่ะ
เออ ใช่
อร่อยริมน้ำแบบนี้นะคุณ
อ๋อ
เป็นร้านเล็กๆจริงๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำน่านที่บ้านวังส้มซ่าจังหวัดพิษณุโลกครับแต่มีลูกค้าเนี่ยมาอุดหนุนกันแน่นร้านทุกวันแบบนี้ครับเพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติน้ำซุปที่มันเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ
มันหอมพะโล้มากๆเลยจริงๆนะก๋วยจั๊บน้ำข้นเนี่ยเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยก็คือน้ำซุป
อืม อร่อยที่น้ำซุปถูก
เออใช่น้ำซุปเนี่ยนะครับอร่อยมากๆพอซดเข้าไปบางบางร้านนี่ก็ไม่ต้องปรุงของเขาเลยจริงๆนะ
ค่ะ อืม
หอมน้ำซุปแล้วยังไม่พอเครื่องเขายังให้แน่นชามอีกนะครับมีทั้งหมูทั้งเครื่องในทั้งไข่เต้าหู้หมูกรอบโอ้โหคุณเรียกว่าสั่งชามเดียวอะอิ่มเลยอะเงยหน้าขึ้นมาคุยกันบ้างก็ได้นะจ๊ะแม่คุณ
ค่ะ ชิลไง
คงจะอร่อย
เออ
อืมเอาเป่าก่อนนะเป่าก่อนอื
กินไปก็ลมพัดเย็นๆ
มอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
เออนะฮะ
นี่
นี่มันเป็นแบบนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับบรรยากาศของเขาอะบรรยากาศของเขานั่นก็คือได้นั่งชิลแล้วก็ห้อยขาชมวิวได้เพลินด้วย
อ๋อ
สังเกตไหมพิษณุโลกอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวตรงหลวงพ่อใหญ่อีกที่จะเป็นร้านห้อยขา
ค่ะ อ่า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 
จะชอบนั่งห้อยขาแบบนี้นะแล้วก็นั่งกินกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนาะ เขาเป็นเมืองสองแควเขาต้องมีแม่น้ำ
เออ
มันจะเป็นสัญลักษณ์ของเขา
เลือดฉันต้องการเลือดมาอีกแล้ว
อุ้ยเธอก็จะเลือดอย่างเดียวเลยนะ
มาอีกแล้วอ่ะ
อ้อ
ป้าสาวป้าสาวชาลีบุญแจ้ง
นี่นี่คือป้าสาวเหรอคะ
นี่ป้าสาว
อืมป้าสาวคะเคล็ดลับความสวย
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นคุณย่าคุณยายแล้วป้าสาวชาลีบุญแจ้งนะครับเจ้าของร้านแกเล่าว่าก่อนหน้านี้เขาเคยขายก๋วยจั๊บในตัวเมืองมาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถชนตอนไปซื้อของช่วงเช้ามืดนี่ไงนี่ไงโถป้า
อืม
ลูกเนี่ยนะจึงห้ามไม่ให้ขายแล้วแต่ว่าด้วยใจรักไงเธอชัญญาก็เลยตัดสินใจบอกว่าทำเพิงขายหน้าบ้านดีกว่าเพราะมันยังคิดถึงอาชีพนี้อยู่อ่ะก็เลยเปิดตรงนี้มาสี่ปีแล้วมีทั้งลูกค้าเก่าตามมานะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่ติดใจเขาก็บอกกันปากต่อปากไงรวมทั้งขาจรที่เวลามาไหว้พระทีก็จะแวะมากินกันแบบนี้ครับเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เมนูที่ขายดีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ต้องไม่พ้นก๋วยจั๊บหมูกรอบนี่แหละ
อืมดูหมูกรอบสิ
ราคาเริ่มต้นใช่
หมูกรอบทะลุจอเลยอะ
เห็นปะ ใช่เริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทเอง
เนาะ ค่ะ
อร่อยจนหยุดไม่ได้นะฮะจนต้องสั่งหมูกรอบมาเพิ่ม
อืม
ไปแล้วจะสั่งเพิ่มไหม
เพิ่มแน่นอนพิเศษหมูกรอบ
<laughs> ยังไม่ทันได้เสิร์ฟเราบอกไปถึงยืนเลยเท้าเอวเลยเอาหมูกรอบเพิ่มเลยนะ
เออ แน่นอน
นะ
นี่หุยแล้วได้นะคือร้านแบบเนี้ยถ้าเห็นก็คืออยากไปนั่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วไม่รู้สิเรามีความความเห็นนะว่าหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะแล้วเขาไม่ให้เรากินแล้วว่ะพี่เอ
หมดแล้วค่ะ
โอ
หนูบอ้กว่าหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะหนูบอกว่าหมดแล้วค่ะ
เออเห็นอย่างนี้จะร้องไห้เลยนะร้องไห้หน้าร้าน
ใช่อุตส่าห์ไปนะแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าแวะไปชิมเนี่ยนะครับที่ร้านก๋วยจั๊บห้อยขาป้าสาวนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อยู่ริมน้ำน่านบ้านวังส้มซ่าซอยเก้าตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเขาเปิดเก้าโมงเช้านะครับไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วค่ะ <laughs> นะคะหยุดทุกวันจันทร์ทำไมป้าป้าหยุดทำไมทุกวันจันทร์
นะ พักนิดนึงเคล็ดลับความสวย
หรอไม่หยุดทุกวันหยุด
เราต้องพักบ้าง
อืมหยุดทุกวันจันทร์
ไม่ได้ ค่ะ
แต่คุณติดตาม เฟซบุ๊ก ไปก่อนนะครับนี่นะฮะก๋วยจั๊บห้อยขาป้าสาวก๋วยจั๊บน้ำข้น